สิ่งที่ต้องรู้เมื่อเข้าใช้งานห้องประชุม L ชั้น 23 อันดับแรกเมื่อเข้ามาในห้องนะคะ เดินตรงมาเลยค่ะ แล้วสังเกตดูว่าปลั๊กทั้งหลายเสียบเอาไว้หรือเปล่า สวิตช์เปิดเอาไว้หรือยัง ถ้ายังจัดการเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเดินมาเปิดช่องกลางโต๊ะนะคะ จะเจอสายสีฟ้า นี่คือสาย HDMI ค่ะ เอาสายด้านหนึ่งเสียบไว้กับช่องกลางโต๊ะ อีกด้านเสียบกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของตัวเอง หยิบรีโมทสีดำมาเปิดทีวี และหยิบรีโมทสีเทามาเปิด Ever ค่ะ เจ้าเครื่อง Ever นี่จะรอนานหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจ เมื่อ Ever มาแล้วหน้าจอจะปรากฏ 2 หน้าต่าง คือ หน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราและกล้อง แต่ไม่ต้องสนใจกล้องนะคะ เพราะมันคือกล้องของเครื่อง Ever ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโน้ตบุ๊กของเราแต่อย่างใด ดังนั้นให้หยิบรีโมทสีเทามากดปุ่ม Layout เพื่อเลื่อนไปเลือกเบอร์ 2 Content แสดงหน้าจอจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราเพียงอย่างเดียวค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ลำดับถัดมา คือหากมีการประชุมผ่าน Microsoft Teams ต้องเปลี่ยน speaker เป็น VC System ค่ะ มาดูขั้นตอนนะคะ เมื่อเข้าหน้าจอประชุมแล้วคลิกจุด 3 จุด เลือก Device Settings กวาดตาหาคำว่า VC System และเลือกแค่นี้ละค่ะ ส่วนวิธีการใช้งานไมค์นะคะ เปิดลำโพง เปิดสวิตช์ตรงกล่องไมค์ชุดตามภาพเลยค่ะ แล้วกลับมากดเปิดตัวไมค์บนโต๊ะ แค่นี้สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ และที่สำคัญที่สุด เมื่อใช้งานห้องประชุมเรียบร้อยแล้ว อย่าลืม 1. กดค้างเพื่อปิดไมค์ 2. เก็บสาย HDMI เอาไว้ในช่องกลางโต๊ะที่เดิม 3. เดินไปปิดสวิตช์กล่องไมค์ 4. ปิดสวิตช์ลำโพง 5. ปิดสวิตช์ปลั๊กพ่วง และ 6. ชักปลั๊กออกด้วยนะคะ ห้องประชุม L ชั้น 23 ยินดีต้อนรับค่ะ